ครับวันนี้ ก็มาแนะนำในเรื่องของเพลงไสเจ้าว่าผมขออนุญาตไม่เอาเพลงของพี่วงพี่ๆเขาเข้ามาในอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ ก็คือผมแค่แนะนำการ เล่นแนะนำนะครับ แนะนำเฉยๆ แต่หลายๆท่านก็อาจจะมี แบบ การแกะเพลงแบบอื่น แต่ผมจะฟังเลย <laughs> ก็คือ เมื่อกี้ก็ลองฟังนิดหน่อยแล้ว ตึง ก็คืออย่างแรกเลยก็ผมจะเล่นตัวเขาอาจจะ drop มาก็ได้นะครับ อาจจะเป็น key C เอา C เอาขึ้น F หรือเปล่านะ ผมก็ยังไม่ได้ฟังเมื่อกี้ตื้อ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  ตัว E นะครับ ผมเล่นตาม original เลยนะครับ ตื้อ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  ตื้อตื้อก็มาตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อ เห็นไหม hammer on อันนี้คีย์ B นะ น่าจะเป็นคีย์ B แล้ว เพราะว่าส่วนมากก็จะไม่ค่อยใช้ตัว เราเรียกว่าคอร์ดสีขึ้น ก็ไม่กันเป็น ตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ ครับ ตื้อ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 ก็ลองฟังตื้อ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 มันมีสูงมา ก็น่าจะอยู่ในโทนเดียวกันB คีย์ B นะครับ ตื้อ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  เงี้ย ลองเล่นแต่แรกนะครับ ก็ เพลงนี้ก็ดูการเล่น เบสเดินดูกระเดื่องดีๆนะครับเดี๋ยวเบาเสียง อุ้ย อาจจะมีลูกที่อื่นเข้ามาแทรกแซงก็ได้แต่ผมเล่นเป็น pattern ก่อนนะครับ ฟังจังหวะกลองก่อน ตึกโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะเราก็ต้องฟัง ตึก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 โต๊ะ ประมาณที่ผมเล่นนะ แต่ว่าอันนี้ถ้า ที่น้องที่แนะนำมาก็คือเพิ่งหัดเล่นถามว่า เราก็ต้องหัดเล่น pattern ก็คือถ้าเราเข้าใจใน pattern ของเพลงก่อนแล้วลูกอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาเองนะครับพยายามไปช้าๆก่อนนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ ตื้อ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  พอเสร็จแล้วก็จะมาเป็น ท่อนธรรมดา มีคอร์ดแล้ว ไม่เริ่มมีลูกเข้ามาแล้ว สวยได้ ถึง เห็นไหมครับ คีบี มันอยู่ในคีย์ B ให้กันก็ไล่สเกลคีย์ B ได้ก็ต้อง ว่าโน้ตอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ คอร์ดแต่ถ้า pattern หลักๆที่ผมจะสอน Pattern หลักเลย ท่อนคอรัสนะครับใจเจ้าว่า นะครับ คราวนี้ พี่เขามือเบสที่อัดก็น่าจะมีลูกเล่นเข้ามา เห็นไหมครับมีการ คอร์ดหนึ่งไปหาอีกคอร์ดหนึ่งถ้างั้นแล้วเวลาเราจะแกะเพลงจะฟังเพลงแนวนี้แนว ลูกทุ่งอินดี้เนี่ย จะเริ่มมีมือเบสที่มันหนักขึ้นแน่นอน โอ้ผมเขียนโน้ตให้เขานี่แบบ มือพันเลย แต่ <laughs> เพลงนี้ไม่ได้เขียนเพลงนี้ก็ไม่ได้เขียนนะครับเพลงนี้ก็คือ มีน้องท่านหนึ่งถามมาว่ามันจะเล่นไงเราเล่นเป็น pattern ก่อนแล้วลูกค่อยมาเก็บทีละเม็ดเอานะครับเหมือนท่อนฮุกท่อนฮุกคนไทยนะครับ ตื้อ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 เห็นไหมครับตื้อตื้อกลับมาหาคอร์ด root ให้ได้ก่อนแล้วเราลองเล่น pattern นะครับสำหรับผมนะครับ แล้วผมเล่น pattern อย่างเดียวนะ สูง ถ้าเล่น F ก็ดีเหมือนกันนะ pattern เวลาเดินโน้ตให้เดินต่อกันให้ได้ถ้าเดินแบบว่า อย่าเดินตามจังหวะหนึ่งสำคัญ ท่อนฮุกตื้อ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  อันนี้ผมใส่เองนะก็คือ pattern จังหวะหนึ่งเพลงนี้สำคัญถ้าเราไปเล่น ตามมาที่หลังครั้งนั้นแล้วเราก็ต้องไม่ไปกับกระเดื่องนะครับก็คืออันนี้ผมไม่เอาเพลงที่ของพี่เขาเข้ามาอยู่ในวิดีโอนะครับคือแนะนำการเล่น ครั้งนั้นแล้ว การเล่นสำคัญที่สุด ไม่สำคัญว่าอะไร pattern เราหลัก pattern ของเบส แล้วลูกก็จะมาแต่ลูกนั้นก็จะอยู่ในคีย์แต่บางเพลงก็แตกคีย์บ้างแค่นั้นเองนะครับอ่ะถ้างั้นแล้วก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับที่สอบถามเข้ามากับเพลงไสเจ้าว่านะครับอ่ะงั้นผมก็มีแนะนำประมาณนี้นะครับก่อนที่จะเล่นลองดูหาดูในเว็บที่มีคอร์ดลองมันเดิน pattern ก่อนอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเล่นลูกมัน แต่ตอนแรกก็จะเล่นประมาณนี้ เดี๋ยวผมฟังอีกทีนึงง่ายๆนะครับท่อน intro intro แรก คราวนี้ ตื้อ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 มันก็จะมี full off ดีดแล้วปล่อย สกิดออก ไม่ใช่ เสียงอาจจะได้แต่ยังไม่มั่นคงนะครับ นะ full off ดีด full off ดีด นะ ฝึก อ่ะถ้างั้นบทเพลงนี้ผมก็จะได้นำประมาณนี้นะครับโอเคแต่จะว่าถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไปด้วยนะครับสำหรับอันนี้คลิปนี้เหมาะสำหรับ คนที่หัดเล่นแต่ถ้าคนเล่นเป็นแล้วก็ ดูได้แต่ก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับคนที่เล่นเป็นก็ดูว่าเอ๊ะเราเล่นถูกเล่นเปล่าบางครั้งผมเล่นผมก็ไปนั่งดูที่หลายๆคนที่ cover นะแต่ส่วนมากผมพยายามจะไม่ cover นะครับเพราะว่ามัน ปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเพลงเขาด้วย งั้นแล้ววันนี้ผมขอจบแค่นี้นะครับโอเคขอบคุณมากที่ติดตาม ช่องผมด้วยครับ Bird Basic ครับโอเคขอบคุณมากครับ